เรียนแจ้ง เอฟ ซี นะครับ ฝาสี่หนึ่งนี้กับฝาคำนวณมันคนละอย่างกันนะครับ ต้องบอก เอฟ ซี ก่อน เหมือน เหมือน เอฟ ซี ที่สอบถามเข้ามาเมื่อวานนี้ เขาบอกต้องมีกล่องด้วยไหม ฝาสี่เอี่ยวไม่มีกล่องนะครับ ไม่มีกล่องนะ แต่จะมีอุปกรณ์ไปให้นะครับสำรวจได้นะครับเนี่ย อย่างนี้บอกกันนะว่าตรวจไม่ผ่านนะ แล้วก็ไม่ผ่านแม่เหล็กด้วย ถ้าจะผ่านก็ ลูกเมื่อวานนี้เขาเอาไปแล้ว นี่ครับ ลูกนี้ตรวจได้ ผ่านการตรวจแม่เหล็กและตรวจตอด ฝาสี่หนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมครับกำลังจะเย็บนะเขากำลังเดินทางมาเอา แจ้งก่อนนะว่าเนี่ยนี่คือฝาสี่หนึ่งอันนี้ราคาพันห้านะครับ เดี๋ยวก็จะเย็บแล้วแช่หวายแล้ว มันแตกต่างตรงไหน เอฟ ซี ไม่เข้าใจเมื่อวานยังจะงงๆกันนี่ครับ นี่คือฝาสี่เอี่ยว ฝาสี่หนึ่งนะเล่นสีแดง ฝาคำนวณจะมีกล่องอย่างนี้ให้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องเข้าใจด้วยนะ นี่ฝาคำนวณสูงต่ำอ่านแดงดำนะครับ เนี่ย ถ้ามันต่ำหรือแดงกล่องจะสั่น ถ้าเงียบคือสูงครับ ดูนะครับ เนี่ย นี่คือฝาคำนวณ นี่ฝาคำนวณนะครับ เนี่ยจะมีที่ชาร์จให้ด้วย ชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน อันนี้คือฝาสีเอี่ยว นี่ครับ ใครสั่งไปแล้วเดี๋ยวจะวิธีการแนะนำให้เล่น โอเคนะครับ